สวัสดีค่ะคุณอาสวัสดีค่ะวันนี้
ครับ มาจากพะเยาครับผม รู้จักผ่าน Facebook ครับรู้จักผ่าน Facebook ก็เข้าไปดูว่ามีรถเยอะดีหลากหลายดีก็เลยอยากลองติดต่อมาแล้วก็แบบมีรถให้เลือกเยอะผมก็เลยชอบนะก็เลยลองติดต่อมาดู ก็ไม่นานครับเพราะว่ารถสภาพก็เยี่ยมครับผมถือว่า5ปีนี่ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าใหม่เลยนะผมก็ตัดสินใจไม่นานอ่ะก็คือเอาเลยไม่คิดเยอะไม่คิดเยอะครับไม่คิดเยอะ ทำไมถึงมั่นใจเหรอเพราะว่ารถเขาเยอะเนาะก็ถ้าเอาว่าเต็นท์ก็เป็นเต็นท์ที่ใหญ่มากอะแล้วก็น้องหมูเขาก็คุยดีด้วยที่นี่ก็ดูแลดีนะครับผมก็เลยมั่นใจเนาะ <laughs> มีอยู่แล้วครับผมเป็นช่างโตโยต้าเก่ามาก่อน <laughs> โอเคเลยครับถ้ารถ5ปีนะจากที่เราเป็นช่างมาเนาะถ้ารถ5ปีสภาพแบบนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยเพราะว่าเมื่อก่อนทำรถอยู่ก็5ปีก็ถ้าได้สภาพอย่างนี้ก็คือต้องเป็นรถเราเองเอาง่ายๆดีกว่าต้องเป็นรถช่างเองดีกว่าช่างถึงจะดูแลได้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าประทับใจครับ โอ้ก็โอเคครับง่ายมากเลยคือแบบมาจากบ้านคือจบมาจากบ้านแล้วเอาง่ายๆดีกว่าแค่มาที่นี่ก็แค่มารับรถแค่น้องก็ทำให้หมดแล้วครับก็โอเคมาก ไฟแนนซ์ก็พอสมควรอยู่นะเพราะว่าผมเป็นอาชีพอิสระไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่า statement ก็ยุ่งยากพอสมควรอยู่แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาน้องหมูก็ดันผ่านทุกเคสจบครับ ก็ฝากด้วยครับทีอาคาสุดยอดครับ
ขอบพระคุณมาก
ครับขอบคุณครับ